บัณฑิตนิลกาฬ บทที่หนึ่งร้อยสิบแปด อวสานอันสุขสม เต็งเฮาอุทานอย่างแตกตื่น สองตาเบิกค้าง อื้อบุญหลัง กลับเป็นโฉมสขานผู้รู้ใจ เหมยสะท้อนหิมะ นี่นับเป็นเรื่องที่คาดฝันไม่ถึงมาก่อน อื้อบุญหลังผายมือกล่าวว่า เฮากอ เชิญนั่ง เต็งเฮายังเสื่องซึมเศร้ากับที่ ในใจมิทราบเป็นรสชาติใดตนสมควรนึกได้แต่แรกว่าผู้เฒ่าและสภาพเมื่อเป็นประมุขพรรคเทพมังกร เตี่ยงวนเซ็งปลอมแปลงขึ้น อาศัยนางข่มขู่คุกคามประมุขหมู่บ้านเทียมเมฆ และตนกลับช่วยเหลือนางจากสาขาพรรคเทพมังกรประจำเมืองงักเอี้ยง ในใต้ล่าไหนเลยมีเหตุประจวบเหมาะบังเอิญเยี่ยงนี้ นางไม่ยอมแพร่งพรายชาติกำเนิดตลอดมา แต่ตอนนี้เคลื่อนไหว ในแดนภาคเหนือ กับควบคุมสายลับไล่ล่าหามังกรสามปากฏเตี่ยง้วนเซ็งเพราะเพื่อล้างแค้นให้กับพี่ชายผู้ถูกมังกรสามปากฏฆ่าทิ้ง ยังมีหลังจากที่นางฟื้นคืนสติสำนึก พอทราบว่าหมู่บ้านเทียมเมฆถูกผู้เฒ่าและสภาพข่มขู่คุกคามสีหน้าถึงกับเปี่ยมแววร้อนรุ่มกังวล สรุปจากเหตุการณ์ทั้งมวลเหมยสะท้อนหิมะมิใช่อื้อบุญหลังจะเป็นผู้ใดได้ นับว่าชาญฉลาดชั่วชีวิตกับงมงายไปชั่ววูบอย่างแท้จริง หากแม้นตอนช่วยเหลือนางจากสาขาพรรคเทพมังกรเมืองงักเอี้ยง นำพานางไปยังหมู่บ้านเทียมเมฆ ปริศนานี้ก็คลี่คลายแต่แรกแล้ว กวนตัวเนี้ยส่งเสียงร้องว่า ชะไหนเกรงใจขึ้นมาเล่านั่งลงเถอะ เต็งเฮายิ้มอย่างกระอักกระอ่วนสุดกายนั่งลง ผู้สันโดษไล่ลมขวาเงาก็นั่งลงบนเก้าอี้ไม้ กลับเป็นอื้อบุญหลังปราศจากแววขวยเขินเอียงอายสาวเท้าไปนั่งลงที่ข้างกายกวนตัวเนี้ย ไล่ลมขวาเงาก้าวอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส น้องเราเห็นเป็นอย่างไร เต็งเฮาก้าวอย่างกระด่างกระเดือง เล่าก็ยังกลั่นแกล้งผู้น้องไม่เพียงพออีกหรือ เฮ้เฮ้น้องเรารับปากเล่าก็ก็ขอเป็นพ่อซือสู่ขออื้อโกเนียต่ออื้อจึงจู้ แลกเปลี่ยนของมั่นหมายกันก่อนจากนั้นเลือกวันมงคล ประกอบพิธีวิวากันเป็นไร เต็งเฮากวาดตาไปอย่างอื้อบุญหลัง ดวงตาทั้งสี่พอประสานศพกันต่างแย้มยิ้มให้ด้วยความว่าหวามดื่มด่ำ จากนั้นสองแก้มอื้อบุญหลังพันแดงเรือ ก้มศีรษะต่ำลงผุดลุกขึ้นก้าวชดช้อยจากไป เต็งเฮายุ่งยากใจนัก มิทราบจะใช้สิ่งใดเป็นของมั่นหมายพอล้วงมือเข้าไปในถุงย่ามสัมผัสถูกไข่มุกขจัดพิษรีบหยิบออกมากล่าวว่า เล่ากอของนี้ใช้ได้หรือไม่ ไล่ลมขวาเงาตากระจ่างวูบกล่าวว่า ไข่มุกขจัดพิษทรงคุณค่าเลิศล้ำวิเศษแท้ จบคำยื่นมือรับมาออกจากห้องไป รอคอยอยู่ชั่วขณะ ไล่ลมขวาเงาจึงหวนกลับมาหัวร่อฮาฮากล่าวว่า เรื่องมั่นหมายสำเร็จแล้ว นับแต่นี้เราจะทางตารอดื่มสุรามงคลของท่าน พางล้วงหยกประดับโบราณก้อนหนึ่ง ออกยื่นส่งต่อเต็งเฮากล่าวว่า นี่เป็นของมั่นหมายของฝ่ายหญิงเก็บรักษาไว้ด้วย เต็งเฮาใช้สองมือรับมาคารวะกล่าวว่า ขอบพระคุณพ่อสื่อ ไม่ทราบอื้อจึงจู้กล่าวว่ากระไร อื้อจึงจู้มุ่งหวังว่าภายหน้าท่านสามารถเข้าพำนักในหมู่บ้านเทียมเมฆ ความนี้เกรงว่าต้องฝืนคำสั่ง น้องเราคิดก่อสร้างคฤหาสน์ขึ้นในที่นี้ใหม่ ไม่ผู้น้องมีที่ฝากกายแล้ว กล่าวพางบอกเล่าไมตรีคบหาระหว่างตนกับหูหยินเงาโลหิตไปกวนตัวเนี้ยก้าวอย่างพุ่งพ่าน ตกลงเจ้าไปอาศัยบนเกาะไร้พสมัทุรีเถอะ ผู้หลานคิดเชื้อเชิญตัวเนี้ยกับแป๊ะแป่ขึ้นเกาะ อนุญาตให้ผู้หลานไปปฏิบัติรับใช้ ไม่เราสองสามีภรรยาตกลงว่า เจ้าหลังจากแต่งงานกับบุญหลังแล้วจะปีกตัวเร้นกายในป่าเขาไม่ปรากฏสู่วงนักเลงอีก นี่ทำให้ผู้หลานไม่สบายใจยิ่ง ผู้สันโดษกวนอิดติ้งสอดคำขึ้น คนต่างมีปณิธานของตัว เล่าหูไม่คุ้นเคยกับชีวิตอันฟุ้งเฟ้อ ก็เป็นปัวปัวโซและอรุกะป่าไผ่ เปี่ยมความจงรักหน้าตื้นตัน หลานแซ่เต็งสมควรดูแลมันด้วย เต็งเฮารีบกล่าวว่า ย่อมแน่นอนผู้หลานตกลงใจตั้งแต่แรกแล้ว นั่นก็ประเสริฐพรุ่งนี้เราสองสามีภรรยากับอื้อจึงจู้จะเดินทางกลับ รอคอยเจ้ามารับบุญหลังไป ความนี้ผู้หลานคิดรออีกร้อยวันให้ดังค่อยดำเนินการ ก็ได้ นับว่าตกลงกันตามนี้ กวนตัวเนี้ยก้าวอย่างสะทกสะท้อน เด็กเอ่ย น่าเวทนามารดาเจ้า ไม่อาจฝากฝังสังขารเคียงคู่กับบิดาเจ้า วาจาพอกล่าวออกบรรยากาศอันมงคล พันหมองมัวลงเต็งหาวถึงกับเจ็บแปรปราบใจอย่างรุนแรง ผู้สันโดษค้อนขวักภรรยาคราหนึ่งกล่าวว่า เด็กเอ่ยตามมารยาทไม่อาจละเลย เราจะนำพาเจ้าไปกราบพบพ่อตา เต็งหาวติดตามผู้สันโดษไล่ลมขวาเงาออกจากห้อง มุ่งไปยังกระท่อมอื้อห้วยโหพอผ่านเข้าหน้าประตูอื้อห้วยโหก็ด่าหน้าออกต้อนรับอย่างแย้มยิ้มเต็งเฮาแสดงความคารวะตามธรรมเนียมบุตรเขยสร้างความยินดีแก่อื้อห้วยโหจนหุบปากไม่ลง เต็งเฮาฉกฉวยโอกาสบอกเล่าเหตุการณ์ตอบแทนน้ำใจสหายรับตำแหน่งเจ้าของเกาะและพัสธุรีแทนออกไป อื้อห้วยโหสีหน้าปรากฏแววผิดหวังกล่าวว่า นี่กับประเสริฐขอแสดงความยินดีต่อเขยเรามีสถานที่ฝากกาย อื้อบุญหลังยืนหยัดอยู่ด้านหลังบิดาอย่างขวยเขินเอียงอายมุมปากปรากฏรอยแย้มยิ้มอันอ่อนหวานชไม้ชายตามายังเต็งเฮาด้วยไมตรีอันลึกซึ้ง ไล่ลมขวาเงาอาศัยฐานะพ่อสื่อถ่ายทอดเจตนาร้อยวันให้ดังค่อยประกอบพิธีวิวาออกไป เออหวยโหย่อมไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่นอีก เต็งเฮาอำลาจากมากลับถึงกระท่อมที่พักของตน ปัวปัวโซและอาครุกะป่าไผ่กำลังรอคอยอยู่เต็งเฮาจึงถ่ายทอดเหตุการณ์มั่นหมายไปทั้งสองล้วนแสดงความยินดีต่อเต็งเฮาเต็งเฮาพลอยชักชวนทั้งสองไปพำนักร่วมกันบนเกาะและพระสมัทธุรีทั้งสองล้วนรับคำโดยไม่ขบคิด วันที่สองประมุขหมู่บ้านเทียมเมฆและพวกรวบรวมสัมภาระเสร็จสิ้นตะเตรียมออกเดินทางกวนตัวเนี้ยสาวเท้าเข้าใกล้เต็งเฮาชี้มือไปยังพุ่มไม้ที่ห่างไปกล่าวว่า เด็กเอ่ยเจ้าไม่คิดล่ำลาต่อนางหรือ เต็งเฮากวาดสายตาไป อดหน้าร้อนผะเผาไม่ได้กวนตัวเนี้ยผลักไสเต็งเฮากล่าวว่า นางกำลังรอคอยเจ้ารีบด่วนด้วย เต็งเฮาหน้าแดงวูบสาวเท้าตรงเข้าหาอื้อบุญหลังที่ใต้ร่มไม้กล่าวเสียงนุ่มนวล หลังมวย พวกเราแยกจากกันชั่วคราว เออบุญหลังจับจ้องมองเต็งเฮาด้วยไมตรีจิตอันลึกซึ้งกล่าวว่า เฮากอยามกระทันหันไม่ทราบจะกล่าวกระไรได้เต็งเฮาจึงกล่าว หลังมวยท่านไฉนไม่บ่งบอกประวัติความมาของท่านมาแต่แรก เปิดเผยในตอนนี้มิใช่ประเสริฐหรือ นั่นก็ประเสริฐ เฮาก่อมิทราบเป็นผู้ใดรุดมา เต็งเฮาสถานใจวูบ เงยหน้ามองไป และเห็นม้าสองตัวควบตะเบิงมาผู้ควบขับล้วนเป็นอิสตรีชั่วพริบตาก็เคลื่อนไหวมาในสมีสิบวาเต็งเฮากล่าวอย่างพุ่งพ่าน นางก็มาแล้ว นางเป็นใคร เทวทูตวิญญาณพูดภายโก้ชิวเร้ง อย่างนั้นสตรีงามผมขาวผู้ร่วมทางกับนาง นั่นเป็นงี้บ้อมารดาบุญธรรมของนาง มาทั้งสองตัวหยุดยั้งที่ริมสวนล้างอิสตรีทั้งสองลงจากหลังม้ามาเต็งเฮาสาวเท้าเดินเข้าหาพวกนางกล่าวว่า เจ้เจ๊ท่านไฉน มิทันจบความสายตากวาดไปยังสตรีงามผมขาวซึ่งเป็นงี้บ้อโก้ชิวเร้งถึงกับใจสถานหวั่นไหว ก้ำกืนวาจาเอาไว้ ที่แท้สตรีงามผมขาวกับใช้ประกายตาพิสดารจับจ้องมองตนด้วยน้ำตาคอหน่วยผู้สันโดษกวนตัวเนี้ยและพวกล้วนพุ่งปราดมาห้อมล้อมอิสตรีทั้งสองไว้ อาคารุกะป่าไผ่และปัวปัวโซหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง เบิกตาโปนโตจับจ้องมองสตรีงามนางนั้นผู้สันโดษพันร้องเสียงพิกล ตีหูภรรยาผู้น้อง ท่านมีชีวิตอยู่ปัวโปโซและอาคารุกะป่าไผ่พากันร้องอย่างพุ่งพ่าน ชู่บ่อนายหญิง พร้อมกันนั้นงอคุกเข่าลงเต็งเฮาที่ด้านข้างมือไม้สั่นเป็นพลวัน มิทราบเป็นเรื่องราวใดกัน สตรีงามผมขาวเคลื่อนกายมาหลายก้าวกล่าวว่า สองท่านโปรดลุกขึ้น อาคุรุกะป่าไผ่และปัวปัวโซ่ยืดกายขึ้นต่างมีน้ำตาเนืองนองใบหน้า เต็งเฮาพยายามข่มจิตใจอย่างสุดความสามารถ สตรีนางนี้ประพิมพ์ประพายคับขายมารดา แต่มารดาเสียชีวิตในป้อมจันทาชัดๆพวกมันแสดงว่าจดจำคนผิดไป เพียงแต่ดูจากสีหน้าสตรีนางนี้กับแฝงความในน่าสงสัย สตรีงามผมขาวเบือนหน้าไปกล่าวกับผู้สันโดษสองสามีภรรยา กวนตัวกอ ตัวซ่อพี่สะใภ้ นี่ไม่ใช่ความฝันกระมัง กวนตัวเนี้ยกล่าวเสียงสั่นสะท้านตีหูเฮายีบอกว่าท่าน สตรีงามผมขาวหันกายไปถาโถมเข้าหาเต็งเฮาโอบกอดไว้อย่างแนบแน่น น้ำตาไหลรินพังผูร่ำร้องว่า ทารกอันอาภัพนัก เต็งเฮาจิตใจสับสนยุ่งเหยิงตนเห็นกับตาว่า มารดาแขวนคอตายชัดๆคนตายแล้วไหนเลยสามารถฟื้นคืนชีพ แต่นางกลับรู้จักผู้คนในบริเวณเป็นอย่างดีโก้ฉิวเร้งสาวเท้ามากล่าวว่า ตีตี นางคือมารดาของท่าน ใบไม้วิเศษเก้าใบที่ท่านได้มาช่วยให้งี้บ้อฟื้นฟูความทรงจำดังเดิม เต็งเฮาอุทานดังอา ยังไม่อาจรับสภาพความจริงนี้ได้ นี่นับเป็นเหตุเหนือความคาดหมายเกินไป โก้ชิวเล้งกล่าวอีกว่า ตีตีฝั่งข้าพเจ้าบอกเล่าเรื่องราวครั้งกระโน้นของงี้บ้อด้วย ค่ำคืนที่ประสบภัย งี้บ้อสูญเสียพลังฝีมือ แยกจากลีดาวอ้างเหลา อาคารุกะป่าไผ่และปัวปัวโซ ซุกซ่อนกายในพงหญ้า จากนั้นด้านด้นไปหาอีบ้อน้องสาวมารดาท่านเฮียหุยเอง ซึ่งใช้ชีวิตเพียงลำพัง ฝากฝังท่านต่อนาง ส่วนมารดาวางแผนคิดล้างแค้น ตอนนั้นเข้าใจว่าศัตรูคู่แค้นคือหมู่บ้านเทียมเมฆ ดังนั้นให้อีบ้อท่าน ฝากกายในป้อมจันทา โอ้ อีบ้อท่านกับงี้บ้อเป็นพี่น้องร่วมอุทร เขาหน้าละไม้คล้ายเหมือน เพียงแต่อีบ้อท่านไม่ได้ท่องเที่ยวในวงนักเลง และฝึกปือวิชาป้องกันตัวได้เล็กน้อย ส่วนงี้บ้อบายโฉมก็สู่ส่วนลึกของหุบเขาเพียงลำพัง พลังฝีมือแม้ฟื้นคืนมาเล็กน้อย แต่เนื่องจากได้รับความกระทบกระเทือนรุนแรงไป จึงสูญเสียความทรงจำ เหตุการณ์หลังจากนี้ ข้าพเจ้าก็บอกเล่าต่อท่านแล้ว เต็งเฮาร่ำร้องสุดเสียง มารดา คุกเข่าโคมลงที่แทบเท้ามารดาเฮียหุยเนียใช้ศีรษะโขกพื้นเฮียหุยเนียฉุดล้างบุตรชายขึ้นทั้งสองแม่ลูกโอบกอดกันคร่ำครวญหวนให้ เนิ่นนานให้หลังกวนตัวเนี้ยและโก้ชิวเร้ง จึงแยกย้ายกันประคับประคองสองแม่ลูกเข้าสู่กระท่อม เมื่อสุดนั่งลงเฮียหุยเนี้ยจึงกล่าว เด็กเอ่ยเรื่องล้างแค้นดำเนินไปอย่างไรบ้าง เต็งเฮาก้ำกลืนความรันทด บอกเล่าเรื่องล้างแค้นไปอย่างละเอียด เฮียหุยเนี้ยโอบกอดเต็งเฮาไว้อีกรามิอาจกล่าววาจาใดได้เพียงส่งเสียงสะอึกสะอื้นรอจนจิตใจนางสงบลงกวนตัวเนี้ยจึงถ่ายทอดเหตุการณ์เคลื่อนย้ายโครงกระดูก มาบรรจุกบฝังในมาตุภูมิ สุดท้ายบอกเล่าเรื่องมั่นหมายระหว่างเต็งเฮากับอื้อบุญหลังแล้วฉุดลากอื้อบุญหลังมากาพบพ่วผัวแม่ผัว เมื่อเป็นเช่นนี้ค่อยชะล้างบรรยากาศอันโศกเศร้ารันทดไปบ้าง เฮียหุยเนียจับจ้องมองสะใภ้อันงามสครานดุจเทพธิดา ต้องแย้มยิ้มทั้งน้ำตา เพียงสร้างความคับแค้นลันทดแก่โก้ชิวเร้ง จนดวงใจแหลกลานสลาย ปรารถนาไข้ล่ำให้อีกครา เนื่องจากเฮียหุยเนียเร่งรุดมาอย่างกระทันหัน กำหนดออกเดินทางของหมู่บ้านเทียมเมฆจึงยืดไปอีกหนึ่งวัน ในยามเที่ยงได้จัดพิธีเซ่นไหว้อีกครา เฮียหุยเนียล่ำให้ที่หน้าสุสานจนสิ้นสติ โก้ชิวเร้งโอบอุ้มกับกระท่อมมาพักผ่อน ค่ำคืนนี้เต็งเฮาสนทนากับมารดาโก้ชิวเร้งจบจนฟ้าสาง บอกเล่าประสบการณ์นับแต่แยกจากมารดาอย่างละเอียด เพียงปกปิดเรื่องบัณฑิตนิลกาฬรับตนเป็นศิษย์ ยามใกล้รุ่งโก้ชิวเร้งพันกล่าวเสียงอ้อยอิง งี้บ้อข้าพเจ้าคิดกลับวังแล้ว เพราะเหตุใด ข้าพเจ้าอยู่สืบไปก็หามีความหมายไม่ เต็งเฮาทราบความในใจของนางดีกล่าวอย่างเสียใจ เจ้เจผู้น้องเสียใจอย่างแท้จริง แต่นี่เป็นลิขิตมาแต่ปางก่อน โก้ชิวเร้งฝืนยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า ข้าพเจ้าหาได้ตำหนิท่าน นี่นับเป็นชะตาชีวิต ในยามนั้นนอกประตูบังเกิดเสียงหุยเยี่ยหงอดังว่า เสี่ยวเจ๊กเจ๊ก เอื้อจึงจู้และพวกหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วจะออกเดินทาง เต็งเฮาฉุกใจได้คิดร้องระดังว่าทราบแล้วเยี่ยหงอท่านเข้ามา หุยเยี่ยหงอผลักประตูเข้ามาน้อมกายคารวะมารดาเต็งเฮาและกวนตัวเนี้ย แล้วเอ่ยปากทักทายโก้ชิวเร้งเต็งเฮาให้หุยเยี่ยหงอไปเชื้อเชิญบิดามารดามันมา รอจนหุยเยี่ยหงอลาถอยไปเต็งเฮาจึงกล่าวกับมารดา มารดาท่านเห็นเยี่ยหงอเป็นอย่างไร บุคลิกงามสง่าไม่ใช่น้อยมีอายุกว่าสามสิบแล้วกะมัง ถูกแล้วโก้เจ้เจโก้ชิวเร้งพันผุดลุกขึ้นตีตีท่านอย่าได้กล่าวสืบไปเลย เฮียหุยเนียรีบกดนางนั่งลงกล่าวเสียงนุ่มนวล เด็กเอ่ย บุรุษเติบใหญ่พึงวิวาอิสตรีแรกรุ่นพึงแต่งงานเฮาหยีเป็นบุตรเราเจ้านับเป็นธิดาเรามันเท่ากับเป็นตีตีเจ้าตลอดกาลโก้ชิวเร้งพานศึกสะอื้นล่ำให้ขึ้นมาเฮียหุยเนี้ยเอ่ยสืบต่อ เด็กเอ่ยเราหาได้บังคับเจ้าไม่ แต่เห็นว่าบุคคลที่เฮาหยีแนะนำมาไม่เลว เจ้ามีอายุยี่สิบเศษแล้วสมควรมีที่ฝากฝังโก้ชิวเร้งชะงักเสียงร่ำให้ กล่าวเสียงแผ่วเบา เรื่องนี้ต้องกลับวังไปน้อมเรียนฮูหยิน ฟังจากน้ำเสียงแสดงว่าจิตใจเริ่มคลอนแคลน ขณะนั้นไล่ลมขวาเงาและนางเท่าครุธร พากันสาวเท้าเข้ามา กวนตัวเนี้ยกับทราบสถานการณ์ชักชวนโก้ชิวเร้งออกจากกระท่อมเต็งเฮาจึงกล่าว เล่ากอเล่าซอจื้อ เยี่ยงออายุย่างเข้าวัยจะกันแล้วผู้น้องคิดแนะนำงี้เจ้พี่สาวบุญธรรมโก้ชิวเร้งเป็นสะใภ้ของท่านเป็นไร ไล่ลมขวาเงาเกาศีรษะแกรกๆนางเท่าครุธรกล่าวอย่างจริงใจ นางจะชมชอบบุตรชายเราหรือเฮียหุยเนียกล่าวสอดขึ้น ตัวซอท่อมตนไปแล้ว อย่างนั้นขอไหว้วานท่านเป็นสื่อให้ หลังอาหารเช้าประมุขหมู่บ้านเทียมเมฆผู้สันโดษสองสามีภรรยาและพวกเดินทางกลับลงสู่ใต้เต็งเฮากุมมือร่ำราอื้อบุญหลัง วันต่อมาไล่ลมขวาเงาหุยเยี่ยหงอผู้รอบรู้สารพันและพวกก็อำลาไป ไล่ลมขวาเงาและภรรยายังเน้นย้ำให้เฮียหุยเนี้ยส่งเสริมเรื่องวิวาของหุยเยี่ยหงอ บัดนี้จึงหลงเหลือแต่เต็งเฮาสองแม่ลูกโก้ชิวเร้ง อาคุกะป่าไผ่และปัวปัวโซ เต็งเฮาพันถามถึงซือแปต่อโก้ชิวเร้ง เจ้เจ บัณฑิตในการผู้โสบรรลุถึงวังวิญญาณพูดภายแล้วกำมังโก้ชิวเร้งยังไม่คลายความขุ่นเคืองใจเต็งเฮาก้าวอย่างเฉยชา บรรลุถึงแล้ว ทั้งสองสามีภรรยาปรับความเข้าใจได้หรือไม่ ปรับความเข้าใจกันดีแล้ว บัณฑิตในการผู้โสเอ่ยอ้างถึงผู้น้องหรือไม่ ท่านผู้โสบอกว่า มีไมตรีคบหากับท่านฉันสหายต่างวัย และยกย่องท่านเป็นอัจฉริยะยากพบพานในรอบร้อยปี เต็งเฮาคายใจลงความลับของบัณฑิตนาการยังไม่ถูกเปิดโปงซึ่งความลับนี้มีแต่บัณฑิตนาการทั้งสองรุ่นที่ทราบได้ และบัณฑิตนาการจะไม่ปรากฏกายขึ้นในวงนักเลงอีกแต่ชื่อฉายานี้ต้องโจษจันล่ำลือไปตลอดกาลนาน พักพำนักที่โล่งตรงสัวเจ็ดวัน จึงรื้อถอนกระท่อมเดินทางขึ้นเหนือ จุดหมายปลายทางคือเกาะและพสมะทุรี ในระหว่างทางเฮียหุยเนียเอ่ยอ้างถึงหุยเยี่ยหอต่อโก้ชิวเล้งอีกครา เด็กเอ่ยเจ้ามีความรู้สึกต่อเยี่ยหงออย่างไร ข้าพเจ้ามิทราบ เราเห็นว่าเจ้าสมควรเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเช่นนี้เราจึงวางใจได้ และขอให้เจ้าถ่ายทอดเจตนาเราต่อผู้หญิงวิญญาณพูดภาย ว่าพระคุณที่อุปการะขอจดจำจารึกไว้ตลอดกาล ผู้บุตรจะเรียนต่อผู้หญิงตามนี้ เรามีความเห็นประการหนึ่ง เจ้าเมื่อกลับวังไปรายงานตัว หากฮูหยินอนุญาต ก็มายังเกาะไร้พระสมัทุรี วังวิญญาณพูดภาย เป็นสถานที่อันเน้นลับ คนภายนอกไม่อาจล่วงล้ำ เกาะไร้พระสมัทุรี เท่ากับเป็นบ้านของเจ้า โก้ชิวเร้ง ตื้นตันจนน้ำตาคอหน่วย ผงกศีรษะรับคำจากไป เต็งเฮาสองแม่ลูก เพิ่งมาถึงริมบึง ปึงเพียก็ปรากฏตัวออกต้อนรับ เต็งเฮาแนะนำมารดารวมทั้งปัวปัวโซ อาคุรกะป่าไผ่ให้รู้จัก แล้วขึ้นสู่เกาะและพระสมัทุรี เมื่อบรรลุถึงเกาะและพระสมัทุรี บนเกาะได้จัดการเลี้ยงต้อนรับจู้หยิน และยกย่องเฮียหุยเนีย เป็นไทหูหยิน ท่านผู้หญิง เรื่องเดือนให้หลัง โกชิวเล้งก็รุดมาจริงๆ ข่าวคราวพอกระจายออก ไล่ลมขวาเงาสองสามีภรรยา จึงจัดของขวัญล้ำค่า มาขอมั่นหมายโก้ชิวเล้งบนเกาะ เฮียหุยเนีย เป็นเจ้าภาพฝ่ายหญิง รับของขวัญไว้ แล้วเลือกสรรวันมงคลเพื่อประกอบพิธีวิวา สองเดือนให้หลัง เต็งเฮาและมารดา ร่วมทางกันนำบริวาร เดินทางสู่หมู่บ้านเทียมเมฆ เพื่อรับอื้อบุญหลัง มาเข้าพิธีวิวา บนเกาะและพระสมธุรี บุรุษคือนักศึกษาพเนจรเต็งเฮา อันหล่อเหลาสง่างาม อิสตรีคือเทพธิดาหยาดฟ้ามาสู่ดินอื้อบุญหลัง นับเป็นคู่สร้างคู่สมที่เทพยดาเลือกสรร โจจันเล่าขานไปทั่วทุกแห่งหนในวงนักเลง จบบริบูรณ์